สอง เรื่องยมกปาฏิหาริย์ ไม่ว่าเทวดาและมนุษย์ต่างชื่นชมพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงขวนขวายในฌาน ทรงเป็นนักปราชญ์ ทรงยินดีในธรรมที่ทำให้สงบคือการออกบวช ทรงมีสติ พอเท่านี้ก่อน ทีนี้ดูข้อความนี้ ไม่ว่าเทวดาและมนุษย์ เกี่ยวกับเราหรือยัง เกี่ยวไหมเกี่ยว เกี่ยวกับเราแล้ว นี่พูดถึงใคร ถึงเรา เราตั้งสติได้เลยนี่คือเรา ถ้าบอกเทวดาและมนุษย์มนุษย์มากมายเทวดามากมายนี่ไม่เกี่ยวกับเราแล้ว เราจะไปดูเทวดาดูมนุษย์แล้ว ดูไปก็ไม่เห็นเพราะฉะนั้น ดูตัวเรานี่แหละ แต่ไม่ใช่ดูว่าตัวเราเป็นยังไงตัวเราจะเป็นยังไงอย่างนี้คือดูที่ด้วยทิฏฐิ ดูคือตั้งสติ ระดับฝึกคือ ฟังคำนี้สำรวมเลย นี่คือรู้จักมนุษย์รู้จักตัวเราในขั้นแรกคือสำรวมจิต ต่อไป ต่างชื่นชมพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เกี่ยวกับเราไหม เกี่ยวใครจะชื่นชมยังไง บุญของคนนั้นแต่ใจเราเป็นแบบนี้หรือเปล่า ทีนี้ใคร คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือใคร ตรัสรู้โดยชอบด้วยพระองค์เอง ตรัสรู้อะไร ทุกขสัจจะ ทรงทำกิจถูกต้องต่อทุกข์แล้วคือทรงรู้ ทรงพ้นทุกข์แล้ว ว่าโดยบัญญัติภพชาติคือ ทรงพ้นจากการเกิดและความตายในภพชาติต่อไป แต่นั่นเป็นผล เหตุคือ ทรงไม่ยึดว่าอุปาทานขันธ์ห้าเป็นตน เกี่ยวกับเราไหม เกี่ยวหรือไม่เกี่ยว เกี่ยวเรามีอุปาทานขันธ์ห้า พระพุทธเจ้าทรงทำกิจถูกต้องต่อทุกขสัจจะแล้ว เราต้องทำกิจ ให้ถูกต้องต่อทุกขสัจจะตามไป ต่อไปทรงรู้ทรงเห็น สมุ ทัยสัจจะ รู้ เพื่อ ละ ทรงละแล้ว ไม่มีเครื่องเศร้าหมองเร่าร้อนแห่งจิต ข้อนี้เกี่ยวกับเราไหม เกี่ยว ถ้าเราสำรวมจิตใจเราก็ไม่เร่าร้อน ลงที่กิจของเราเหมือนกัน ต่อไปทรงรู้ นิโรธสัจจะ ประจักษ์แจ้ง ส่วนพุทธบริษัท เบื้องต้นเป็นตทังคะนิโรธภาวะแห่งความไม่มีกิเลสแห่งจิต เพราะสำรวมจิตเพราะตั้งสติได้เพราะจิตตั้งมั่นเพราะจิตหลุดพ้น ก็จะถึงสมุทัย ปัตโทษก็จะถึงสมุจเฉทะ นิโรธหลุดพ้นอย่างเด็ดขาดตามพระพุทธเจ้าไปด้วย ต่อไปทรงรู้ทรงเห็นซึ่งมรรคสัจจะ เจริญอริยมรรคถึงโลกุตระ ทีนี้ตอนนี้พระพุทธเจ้าเนี่ยอยู่ที่สัจจะไหน อยู่ที่ นิโรธสัจจะเพราะ มรรคสัจจะพระองค์เจริญถึงโลกุตระ อริยมรรคทั้งสี่แล้ว ตอนนี้อยู่ตรงนี้ตรงนิโรธสัจจะ หลุดพ้นแล้ว เราอยู่ตรงไหน ทุกข์ไม่ไม่เอา ไม่เอาสมุทัยไม่เอา นิโรธไม่ถึงอีก ตรงไหน ขออยู่ตรงนี้ มรรคเป็นเหตุ นิโรธเป็นผลเดี๋ยวเราจะตามไป พระพุทธเจ้าอยู่นี่เราก็ตามหลังไปตามหลังไปอยู่ตรงนี้ ดังนั้นถ้ามรรคสัจจะพอมรรคสัจจะเกิด สมุทัยคือใจก็ไม่ได้หล่นที่จะยึดว่าเป็นตนก็ไม่เกิด มรรคก็ไปขวางเรียกว่าประหาร สมุทัยสัจจะที่จะเป็นเหตุแห่งทุกขสัจจะ มรรคกำลังเกิด สมุทัยก็ไม่กำลังเกิด ทุกข์ก็ไม่กำลังเกิด ทุกข์ก็เป็นเรื่องของทุกข์ไปแต่จิตไม่ไปทางทุกข์จิตมาทางมรรค พอมาทางมรรคบ่อยๆก็จะเจอตะทางคะ นิโรธก่อน ภาวะแห่งความไม่มีกิเลสแห่งจิต บางคนอาจจะได้วิคัมพนะนิโรธ ถ้าอริยมรรคเป็นโลกุตระก็เป็น สมุจเฉทนิโรธอริยผลก็เป็นปฏิปัสสัทธินิโรธส่วนพระนิพพานที่พ้นออกไปจากขันธ์ห้าจริงๆเป็น นิสสรณะ นิโรธ พระพุทธเจ้าอยู่ที่นี่ นิสสรณะนิโรธ นักปฏิบัติระงับกิเลสได้ มีโอกาสจะอยู่ตรงนี้ตะทังคะนิโรธ นี่คือตามเส้นทางของ นิโรธทั้งห้าไป เพราะฉะนั้นฟังคำนี้แหละ ไม่ว่าเทวดาและมนุษย์ต่างชื่นชมพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เนี่ยบรรทัดเดียว ถึงโลกุตระได้ไหม ได้ไม่ได้ ได้บรรทัดนี้ทำให้ถึงได้ แต่คนนั้นจะถึงหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งมีคนถึง จากบรรทัดนี้ ต่อไป ผู้ทรงขวนขวายในฌาน อะไรคือฌาน เพ่งอารมณ์ ฌานเป็นยังไง เราก็เริ่มนะ เอาคำนี้แหละ น้อมใจไป อิติปิโสภควา สัมมาสัมพุทโธ ทรงรู้ทรงเห็น ทรงรู้ทุกข์ ทรงพ้นทุกข์ทรงรู้สมุทัยทรงประหารละสมุทัย ทรงรู้นิโรธ ทรงกระทำให้แจ้ง ทรงรู้อริยมรรค ทรงเจริญ ถึงโลกุตระ ทรงทำกิจ ที่ควรกระทำ เสร็จแล้ว กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มี อิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธ ทรงพ้นทุกข์ ผู้ระลึกใจนอบน้อมต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต่อสภาวะ พ้นทุกข์ ไม่มีกิเลส ใจไม่ดิ้นรน อิติปิโสภควา สัมมาสัมพุทโธ พอเท่านี้ก่อน ตึกอยู่เป็นวิตกะ ตองอยู่เป็นวิจาระ ความอิ่มใจเต็มอยู่ข้างในเป็นปีติ ความสุขใจ เป็นสุข ความนิ่ง ใจไม่สะสายไปเป็นสมาธิ พอหยุดสมาธิ ใจก็ไม่ดิ้นรน ว่าเป็นตนเป็นของตน ฌานสุทธิญาณ คือปัญญา คือญาณทัศนะ ไม่ยึดว่าขันธ์ห้าเป็นตน พอ ประโยคนี้ประโยคเดียว ผู้ทรงขวนขวายในฌาน ฟังจบไปโสดาบันได้ไหม ได้ ถ้าส่งกระแสไปตามคำเหล่านี้จริง คือปฏิบัติจริง สุดสมาธิ ต่อปัญญา ดังนั้นฌานในธรรมวินัยนี้ หมายถึงสมถะหมายถึงสมาธิจะจบที่ญาณคือปัญญาเรียกว่าสัมมาสมาธิเป็นเหตุแห่งสัมมาญาณะ ต่อไปอีกประโยคนึง ทรงเป็นนักปราชญ์ ปราชญ์เนี่ยคืออะไร ปราชญะเนี่ยปรัชญะเนี่ย คืออะไร ปัญญา ผู้มีปัญญาฟังคำว่าปัญญารู้ว่าปัญญา เป็นผลจากอะไรปัญญาเป็นอย่างไร แม้ประโยคเดียวก็ถึงโลกุตระได้ คนฟังประโยคนี้แล้วถึงโลกุตระมีมากมายนับไม่ถ้วน ต่อไป ทรงยินดีในธรรมที่ทำให้สงบคือการออกบวช เราบวชหรือไม่บวชเนี่ย เราบวชอยู่หรือเปล่า ถ้าเราบวชจะถึงโลกุตระไหม ถึงไม่ถึง เราหวังไหมถ้าบวชแล้วเราคงคงจะได้ นั่นการข้างหน้าแต่วันนี้เนกขัมมะได้ เป็นปรมัตถ์ เนกขัมมะเป็นยังไงเอาอย่างนี้ ง่ายๆ เอามือกระทบเก้าอี้ดู ถ้าใจเราเพ่งลงไปอยากรู้อยากเห็นอยากรู้ความหมายก็เป็นมือเรากับโต๊ะ ก็รู้สึกที่มือรู้สึกที่โต๊ะ นี่คืออยากรู้อยากเห็น ถ้ารู้แบบเนกขมะ ไม่เพ่งลงไป รู้ว่ามี รู้แบบเนกขมะคือสลัดคือออกคือไม่ติด สลัดไม่ได้หมายความว่ายกมือขึ้น สลัดไม่ได้หมายความไม่รู้แต่รู้ด้วยจิตคลาย เรียกว่าสัมมาสังกัปปะ ประธานคือสัมมาทิฏฐิไม่ยึดว่าเป็นตน ไม่ยึดในความหมายต่างๆว่าเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนู้น แต่ต้องยังคงมีการรู้อยู่ การรู้ด้วยการรักษาจิตการยั้งจิต ไม่วิ่งไปติดไม่เพ่งลงไปติดเรียกสัมมาวายามะ รู้แบบสงบแบบสำรวมเรียกสัมมาสติ จิตสงบตั้งสติได้เป็นสัมมาสติเป็นผล จิตนิ่งจิตตั้งมั่นแม้กายกระทบแต่จะไม่ใส่ใจแล้วจะอยู่ที่ความนิ่งข้างใน ต่อแต่นั้นเป็นสัมมาญาณะ แม้จิตนิ่ง ผู้นั้นก็ไม่ใส่ใจที่จะจำ เรียกสัมมาญาณะ ปัญญา ปรัชญา พอท่านี้ ประโยคนี้ประโยคเดียวถึงโลกุตระได้ไหม ถึงได้ ทรงยินดีในธรรมที่ทำให้สงบคือการออกบวช ทรงมีสติ คำนี้คำเดียว ใหม่มาทางใจบ้าง นั่ง สำรวมจิต มองแต่การฝึกไม่มองผล เราสำรวมของเราไม่ส่งออกไม่วิจารณ์ข้างนอกข้างนอกจะเป็นยังไงเราไม่ไปเกี่ยวไม่ไปวิจารณ์ เราสำรวมข้างใน ไม่เพ่งไปข้างนอก และไม่เพ่งมาข้างในด้วยความหวังความอยากได้ว่า ขอให้จิตเราเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ ไม่เพ่งมาวิจารณ์ว่าจิตเราเป็นแบบนี้เมื่อไหร่จะเป็นแบบนู้น สำรวมคือสำรวม ถ้าเข้าใจการสำรวมไม่ส่งออกข้างนอกก็ต้องสำรวมวิธีนั้นกับข้างใน ไม่เพ่งเปรียบเทียบข้างใน จะค่อยๆรู้จักสติ ใจไม่ดิ้นรน จะค่อยๆเห็นสติ สงบไม่เผลอ รู้สติ จะค่อยๆถึงสมาธินิ่งไม่ซัดสาย รู้สมาธิจะค่อยๆถึงปัญญา หลุดพ้นไม่ยึด ถึงโลกุตระได้ เชิญอ่านอีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าเทวดาและมนุษย์ต่างชื่นชมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงขวนขวายในฌานทรงเป็นนักปราชญ์ทรงยินดีในธรรมที่ทำให้สงบคือการออกบวชทรงมีสติ พอเท่านี้ก่อน